ต่อจาก สระผสม30เสียงนะคะเป็นรายละเอียดสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ยา เอียสระเอีย เมื่อครู่นี้ที่บอกว่าอีกับอาต้องเป็นยานะคะ เป็นสิ่งที่เขาเป็นกฎเกณฑ์นะคะต่อไป เอียก็คือสระเอีย อิน อิง อันนี้เอียวสระเอียวค่ะ เอียน สระเอียน เอียง โยงเหมือนเมื่อครู่นี้นะคะเพียงแต่เรามาขยายให้ผู้ดีผู้ใฝ่เรียนได้เข้าใจให้ชัดเจนนะคะ โย อิว ต่อไป วา วอ วายหรือไวก็ได้ วาน วาง เวิน เวิง เวย วุยตัวเมื่อครู่นี้ที่ว่ายากตัวยีนะคะเยียยะเวียนะคะเยีย ยินยะวินนะคะยะวินวินยิน แล้วก็ยะเวียนเยียน เห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะอันนี้คือพื้นฐานที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามนะคะเปรียบเสมือนด่านแรกค่ะ เราซื้อขอ ฝากให้ผู้ใฝ่เรียนทุกคนว่าให้นำไปทำเป็นการบ้านแล้วก็หมั่นฝึกหมั่นดูนะคะ วันนี้เป็นพื้นฐานหนึ่งที่ทุกคนเมื่อได้รับมอบหมายแล้วก็ รบกวนให้ไปทำการบ้านหรือ